เดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง TGV ชั้น First Class ในประเทศฝรั่งเศส การเดินทางครั้งนี้เราจะเดินทางจากเมืองมาร์เซย์ไปปารีส จริง ๆ แล้วบ้านเราสถานีรถไฟใกล้ๆก็มีนะคะ อยู่ในเมืองตูลง แต่คนมันมักยากซื่อๆนี่ล่ะ ก็เลยไปใช้สถานีที่เมืองมาร์เซย์แทน สำหรับนักท่องเที่ยวมือใหม่รับรองว่าเดินทางคนเดียวไม่หลงแน่นอน สะดวกรวดเร็ว และไม่แวะระหว่างทางบ่อย เดินทางด้วยเครื่องบินจะเร็วกว่าค่ะ แต่เดินทางด้วยรถไฟเขาจะจอดในเมือง เราสามารถต่อแท็กซี่ไปที่พักได้ในระยะใกล้ๆ ค่าตั๋วแล้วแต่ช่วงเวลาที่เราจะเดินทางนะคะ ถ้าวันหยุดราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ก็ให้เตรียมเงินเอาไว้ประมาณ 150-250 ยูโรสำหรับตั๋ว2เที่ยวขาไปและขากลับ เราเดินทางออกจากบ้านใช้เวลาประมาณ 45 นาทีก็มาถึงที่หมาย รถไฟที่เราใช้บริการครั้งนี้เขาจะจอดรับผู้โดยสารขาไปและขากลับที่เมืองปารีส อาวิญง เอ็กซองโพวองส์ และมักเซตามลำดับ จอดทั้งหมด 4 ครั้ง ก็มาหาที่จอดรถกันในชั้นใต้ดิน กดรับบัตรแล้วก็รอประตูเปิด หาที่จอดได้แล้วก็เดินตามป้ายมาเรื่อยๆ signature ของลิฟต์ที่นี่นะคะ จะต้องมีกลิ่นฉี่เจือจางนิดหน่อย คนเรานี่ก็มักง่ายห้องน้ำมีไม่ใช้ ประตูลิฟต์เปิดออกมาก็จะเจอลานโล่งๆแบบนี้ค่ะ พอมาถึงด้านในก็จะเหมือนสถานีรถไฟทั่วไป มีร้านค้าต่างๆ จุดขายตั๋ว จุดดูตารางเวลารถไฟ จุดนัดพบ สัมภาระของเราวันนี้กระเป๋าใหญ่ 2 ใบ ไปเที่ยว 3 วัน 4 คืน แต่เหมือนจะไปอยู่เป็นอาทิตย์ ป้ายบอกเวลาเดินทางเขาดูกันยังไง จะมีตัวอักษรด้านหลังสุด เห็นกันไหมคะ มีไว้เพื่อบอกให้เรารู้ว่าเราต้องไปที่ชานชาลาไหน ตัวอักษรนี้จะแจ้งเตือนก่อนรถไฟจะออกประมาณ 30 นาที อย่างรอบนี้เราไปปารีสบ่าย2 2 นาที ก็ต้องไปขึ้นที่ชานชาลาตัว I พอถึงเวลาก็ลากกระเป๋าไปสแกนตั๋วที่ช่องทางเข้า จะปริ้นไปแบบกระดาษหรือว่าผ่านโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ หน้าตาของตั๋วเราเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันชัดๆ ให้จำเวลาที่รถไฟจะออกตรงวงกลมสีแดง ขึ้นขบวนที่ 2 สี่เหลี่ยมสีเขียว ที่นั่งหมายเลขที่ 105 ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นข้อมูลของเรา ชื่อ นามสกุล เลขที่ลูกค้า ราคาตั๋วขาไปครั้งนี้ก็อยู่ที่ 128 ยูโรค่ะ สแกนตั๋วเข้ามาแล้ว ก็มาดูที่ป้ายนี้ก่อนนะคะ อย่างของเราตั๋วบอกว่าขบวนที่ 2 จากป้ายจะอยู่ตรงช่วงตัว U เมื่อรู้แล้วก็เดินลากกระเป๋าไปเลยจ้า เดินไกลนิดนึงพอได้เรียกเหงื่อ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ระหว่างทางเขาจะเขียนอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ พอถึงตัว U ปุ๊บก็ลดความเร็วฝีเท้าลง เล็งไปที่อีป้ายน้อยๆที่เขียนว่าเลข 2 ทางขึ้นของเราจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูเอาว่าเลขที่นั่งเนี่ยต้องไปซ้ายหรือไปขวา หรือว่าต้องขึ้นข้างบน ที่นั่งของเราหมายเลขจะอยู่ที่ชั้น 2 ก็แบกกระเป๋าทุลักทุเลกันขึ้นไปเลยค่ะ อย่าคิดว่าจะฝากไว้ชั้นล่างนะคะ หายค่ะหายแน่นอน ระหว่างที่เดินไปเขาจะระบุหมายเลขของที่นั่งตลอดทั้งทางไม่ต้องกลัวว่าจะหลง ถึงด้านในแล้วจ้า ที่เก็บสัมภาระก็จะมีทั้งหัวและท้ายขบวน ยังไม่มีคนนะคะ เพราะว่าเป็นสถานีต้นทาง ตอนซื้อตั๋วเราก็สามารถจะเลือกได้ว่าจะนั่งเดี่ยว นั่งข้างกัน จะนั่งตรงข้าม หรือจะนั่งแบบ4คนมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง ที่นั่งในชั้นนี้จะกว้าง มีกระจก มีที่แขวนเสื้อ มีที่ชาร์จแบต มีปุ่มปรับเอน ปุ่มเปิดไฟไว้อ่านหนังสือ ส่วนของห้องน้ำก็จะเล็กๆ แคบๆ แต่ว่าสะอาดดี ใช้เท้าเหยียบแทนการกดชักโครก มี Wi-Fi ให้ใช้ จากที่เคยนั่งมาบางขบวนก็จะใช้งานได้ตลอด แต่บางขบวนก็จะลูกผีลูกคนมามาหายหายๆเรายังสามารถตรวจสอบสถานะของเส้นทางได้อีกด้วยเผื่อตื่นขึ้นมาเมาขี้ตาและไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ก็มาเช็คที่เว็บของเขาได้ การตรวจบัตรโดยสาร จะมีเจ้าหน้าที่เดินสุ่มตรวจบ้าง รอบนี้เราไม่เจอค่ะ แต่ครั้งที่แล้วโดนตรวจพาสปอร์ตด้วยนะ ก็เตรียมเอกสารสำคัญเอาไว้ด้วยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งก็มาถึงปารีสแล้ว รีบสาวเท้าลากกระเป๋าเดินมารอแท็กซี่เลยจ้า คิวยาวอยู่พอสมควร ยืนรอประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ขึ้นแล้ว เราก็มาดื่มด่ำชีวิตคนในเมืองปีละครั้ง ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองเดินทางด้วยรถไฟก็มาลองกันดูจ้า บ๊ายบาย